สมเด็จล้อพิมพ์ หลวงปู่ทองวัดราชโยธา
ไม่ใช่แล้วพิมพ์เป็นหลวงปู่ทองเลย
สมเด็จของหลวงปู่ทองเลย
รอดจุฑา
นี่ทันได้ไหม
ทันหมดเลยดิ
ทันไหม
ทันดิทันได้ไงอ่ะก็ดูทันจานดิ
โอ้โห
ดูดูเห็นว่าจันเปียกดูดิจันเปียกไหมน่ะ
จะไปทางไหนล่ะครับ อย่างเงี้ย
โอ้โหเจอทุกอย่างจันทองราชโยธา
อืม
ท่านเก่ง
หลวงปู่ทองนะ
ต้องไป search เอาดูว่าท่านเก่งยังไง
สมเด็จหลวงปู่ทองวัดราชโยธาก็ชื่อเป็นทองอะนะ นี่ประมาณปีไหนครับ อย่างนี้ท่านอาจารย์
สองสี่กว่า
สองพันสี่ร้อยกว่าเนื้อเนื้ออะไรครับอย่างนี้
แปดกว่า
ดู
เนื้อผงพุทธคุณ
เนื้อผมคุณนะ ผสมรักมั้ง
เนื้อเดียวเนื้อเดียวกับหลวงปู่เผือกอะจุ่มรัก
จุ่มรักนะ โอ้โห
มีเนื้อดินกับเนื้อเนื้อผง
หาชมยากมากนะครับ เนี่ย หาหาชมยากจริง เขาเรียกสมเด็จทองนะ
ใช่
นี่นี่นะครับ เอ
จันจัน
อ นี่เอา
ตีนาสิงเห
ยันตีนะสิงเหนะ ยันตีเนสิงเหนะ คุ้มครองป้องกันภัย
สองสี่หกศูนย์
สองสี่หกศูนย์นะ โอ้โห
เนี่ย
โอ้โห ไปยังไงมายังไงถึงได้เจอครับเนี่ย
ก็เจอมาแล้วก็องค์นะ
ไปหมด
หมดเลยนี่แหละ
ไม่น่าเชื่อนะ สมเด็จลง
เจอบ้านเก่าสาวโยอ่ะ
อืม
อย่างนั้นเสียพูดกันบ้านเก่าสาวโย
บ้านเก่าสาวโย
อืม
มันคือยังไง เสน่ห์เหรอ
ไม่ใช่หมายว่าคือบ้านบ้านเก่าที่เขามีพระเยอะไง
อ๋อ
เสียงจะพูดเสียงจะพูดไงว่าบ้านบ้านนั้นเก่าสาวต้องโยอะไรเงี้ยบ้านโบราณอะไรเงี้ย
อ๋อ คือถึงจะเจอพระหลวงปู่ทองได้นะครับ
เจอ
นี่ฮะ นี่ผมคึกรักนะ เชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้นะฮะ ต้องดูของจริง ต้องมาดูเองกัน นี่ เออ นี่อ่ะ โอเค อ่ะ